บ้านพรานนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมนะครับวิถีชีวิตของการเกษตรนะครับ ว่าที่บ้านเกิดอำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยมีอะไรให้กับพวกเราได้ชมกันบ้างนะครับ วันนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอให้พวกเราติดตามเส้นทางชีวิตของเกษตรบ้านพรานนะครับ ตามผมไปพร้อมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงนะครับ บริเวณทุ่งนาของตระกูลจอมดวงนะครับ ตอนนี้ ทุ่งนาตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการเกษตรนะครับ เรามีการดำนานะครับ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่เราดำนาเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีการทำเมนูอาหารแบบอร่อยๆตามประสาบ้านทุ่งของเรานะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมทุ่งนาของตระกูลจอมดวงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินตามผมมาได้เลยครับ อยู่ข้างบนนะคือทุ่งนาของตระกูลจอมดวงนะครับที่ได้แบ่งจัดสรรกันนะครับ พื้นที่ไม่มากนะครับ แต่ว่าพี่ชายคนโตนะครับ ได้เลือกที่ดีๆไปทั้งหมดนะครับ ส่วนของน้องคนสุดท้องนะครับ อย่างของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นแต่ป่านะครับ ตอนนี้อันนี้ก็คือเป็นชีวิตของ พี่ชายนะครับ เป็นพี่ชายที่ ตอนนี้ก็ปรับปรุงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นไร่นานะครับ ที่ ตอนนี้กำลังจะปรับปรุงให้เป็นพื้นที่การเกษตรตัวอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดู เรื่องของพื้นที่การเกษตรนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ จบ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ผมพาพวกเราเดินทางมาถึง บริเวณไร่ของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งเอาไว้นะครับ จัดสรรเป็นพื้นที่นะครับ สำหรับพี่ชายคนอื่นนะครับ ได้ปรับพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยให้เป็น เรื่องของการทำนานะครับ แต่สำหรับของผมนี้นะครับไม่ได้ พัฒนาใด ๆนะครับ ก็เลยปล่อยให้เป็นพื้นที่ป่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีต้นสักนะครับ ที่กำลังยืนต้นอยู่นะครับ ตอนนี้อายุประมาณสัก20 กว่าปีนะครับ ซึ่งถามว่าแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ก็ อย่างต้นเล็กจนถึงวันนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 กว่าปีก็ถึงจะได้ต้นสักต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ
เอาเลย มันก็ต้อง เทป
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมต้นสักนะครับ สักคู่นะครับ เป็นไม้สัก ประจำตระกูลจอมดวงนะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ของผมสองพี่น้องนะครับ ของพี่สว่างนะครับ แล้วก็ของผมตัวผมเองนะครับสองต้นนี้ยืนต้นอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันสองต้นนะครับ ใช้เวลาการเติบโตประมาณ 30 กว่าปีนะครับ ถึงจะได้เติบโตขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นทำให้มองเห็นได้ว่าต้นสักแต่ละต้นกว่าจะเจริญเติบโตต้องใช้ เวลา นับ10 ปีนะครับ ก็ ต้นสักของต้นนี้ทำให้เรามองถึงในเรื่องของเยื่อสัมพันธ์ที่เรามีระหว่างพี่น้องนะครับ ที่จะได้รักกันกลมเกลียวกันต่อไปนะครับ แล้วก็อยากจะให้ต้นสักทั้งสองต้นนี้ยืนต้นต่อไปตราบเท่านานเท่านั้นครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ เราเดินมาในป่านะครับ ที่เป็นป่าของตัวผมเองนะครับ ตอนนี้เราเจอต้นตะโกนะครับ ต้นตะโก อันนี้เป็นลูกตะโกนะครับ จะมีลักษณะของยางเหนียวๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคือต้นตะโกหรือต้นอะไรเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้กันว่าอันเนี้ยมันเรียกว่าต้นอะไรนะครับ ก็จะเป็นเตาเผาถ่านนะครับ ที่อันนี้เป็นเตาเผาถ่านที่ตอนผมเป็นเด็กนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ เตาเผาถ่านของที่นี่จะไม่เหมือนกับทางจังหวัดอื่นนะครับเพราะว่าจะเป็นเตาเผาถ่านแบบขุดดินลงไปนะครับ แล้วก็จะมีการก่อไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไฟขึ้นไปข้างในนะครับ เป็นการเผาถ่านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดที่อำเภอพรางกระต่ายเนี่ยจะเป็นเตาเผาถ่านอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงแล้วเนี่ยผมจะเทียบให้ดูว่าระหว่างเตาเผาถ่านของที่นี่กับที่อำเภอพรางกระต่ายเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการปิดทริปการเดินทางสำหรับการเยี่ยมชมบ้านเกิดของผมในวันนี้นะครับ วันนี้ ท่านผู้ชมนะครับจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของการอยู่แบบ การเกษตรนะครับของตระกูลจอมดวงหรือว่าชาวบ้านในอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เราได้รับ ความภาคภูมิใจในการนำเสนอวิถีชีวิตของคนในบ้านเกิดของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้มี พลังใจในการต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมติดตามชม แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไปพักค้างที่บ้านของเรานะครับ ที่บ้านไร่เกษตรนะครับ ไฮ่ฮักเฮานะครับ ขอบคุณครับ